สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ ผมไปโรงเรียนก่อนนะครับ
ตั้งใจเรียนนะลูก
สวัสดีครับ คุณครู
สวัสดีค่ะ เธอนี่เป็นตัวอย่างที่ดีจริงๆเลยนะ มาโรงเรียนเช้าทุกวันเลย
นักเรียนเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนักเรียนทุกคน ก่อนจะเริ่มเรียน ครูอยากให้นักเรียนท่องอัตลักษณ์ของโรงเรียนของเราให้ฟังหน่อย ใครรู้บ้าง
ผมครับ อัตลักษณ์ของโรงเรียนhorwangคือ เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของครู เป็นสมาชิกที่ดีของสังคมครับ
เก่งมาก แล้วครูก็อยากจะให้นักเรียนทุกคนนำสิ่งนี้ไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยนะ เอาล่ะ มาเริ่มเรียนกันเลยดี
สวัสดีครับ อาจารย์
สวัสดีค่ะ กลับดีๆกันนะคะนักเรียน
คุณยายครับ มา ผมช่วยประคองคุณยายข้ามถนนนะครับ เออ หนูนี่เป็นเด็กดีมากเลยนะ ภูมิใจแทนคุณพ่อคุณแม่ของหนูจริงๆเลยเนี่ย ถึงแล้วครับคุณยาย ผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ สวัสดีครับคุณยาย เออ ขอบใจมากนะหนู กลับบ้านดีๆล่ะ สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่
อ้าว กลับมาแล้วเหรอ มามา มาทานข้าวกัน
ผมขอตัวไปเก็บกระเป๋าก่อนนะครับ
แล้วก็ล้างมือมาด้วยนะลูก
ครับ คุณแม่ เดี๋ยวผมช่วยล้างจานเองครับคุณแม่
ลูกเรานี่น่ารักจริงๆเลยนะ
อืม การบ้านที่อาจารย์ให้มาก็ไม่ยากนะเนี่ย เพราะอาจารย์สอนในคาบหมดเลย เสร็จพอดี เข้านอนดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะตื่นสาย